อ้นใหญ่เพิ่นมา
สบายดี
เออเพิ่นมาอัน
เอา
เอาซื้อกบช่วย
สิกบสวย
กบนะกับพี่น้องเอามาแต่บ้านพี่น้องเอ้ยน้องตู่สบายดี
กินข้าวแซ่บอยู่บ่ตู่
อืม แซ่บ
แซ่บอยู่
กินข้าวแซ่บนอนรับเดี๋ยวนี้
อืมหักไอเช้าแล้วเนาะ
ฮะ ไอนี่เช้า
เออ
ปิดสิไปยังไปยามหรือว่าไปทำงาน
ค่อย ค่อยบ่ได้ไปทำงานค่อยสิไปเฮ็ดธุระค่อยค่อยสิไปเฮ็ดเรื่องอันบัตร
โอ
เอ ที เอ็ม เรื่องบัตรธนาคารเอ็กเซนค่อยซื่อๆเอออันนั้นแล้วนักต้มซั่วและส้มซั่วสดน้ำ
้ โอ้ โอ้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  อืมข่อยมันหมักออม
ต้มต้มส้ม
เออลอกลอกหนังมันบ่
หึ
ลอกหนังออกเนาะ
บ่ลอกอะไรบางคนก็บ่มัก
เออเขาบ่เคยจะเถื่อได้ว่าต้มซั่วเขามีแต่
ต้มส้มต้มส้มใส่ใบใบมะขามอ่อนเลยเห็ดแจ่วจ้ำแซ่บแซ่บเลย
หนึ่ง เออข่อยว่ามีแต่เห็ด
อืม
เห็ดก้อยเจ้าเคยเห็ดบ่
ก้อยกบ
เห็ดก้อยกบ
บ่เคย
เห็ดลองเบิ่งได้แซ่บแซ่บ
ปิ้งบ่
ปิ้งปิ้งสุกๆเออ
มันมาเอาชิ้นออก
แล้วก็เอากระดูกมันออกเอากระดูกมันออกแล้วก็มาฝักมันมุนเลยฝักแล้วกันเขาสมมุติว่าโตอันแบบว่ากระดูกกระเดี่ยวมันก็คนออกคนออกแล้วก็ผักมุนๆแล้วก็ใส่หมดแดงหรือใส่หมักนาวเห็ดคือเฮาอันลาบสิ้นลาบขายนี่แซ่บแซ่บเลย
อืม
หอมหอมพอเฮาปิ้งเด้
สิได้เมื่อเลยเด้อวันนี้เด้อ
เออ อืมน้อง
มากระเฮิงเติบแล้วนั่งคุยกัน
แม่น เออทั้งมาเอากบแล้วก็ทั้งมาเยี่ยมน้องตูแน่น้องอ้นก็ขอบใจหลายๆเด้อเป็นห่วงเป็นใยน้องตูเออน้องตูก็
นั่นแหละ เป็นห่วงเลยเนาะ
เออแม่นแม่น
<laughs> หูจักกันแล้วก็ต้องเป็นห่วงเลยสั่งแท้
ดีใจแล้วเพิ่น คอมเมนต์ให้แล้วโอ้ยมันอ้นก็คอมเมนต์ไล่สดกับเพิ่นก็คอมเมนต์โอ้ยว่าขอบใจเด้อตัวเองว่านี่ละตูเอ้ยเขาให้กำลังใจแล้วนี่ว่าน้องตูก็ดีใจเออขอบใจหลายๆเด้อ
สู้หาแหล้วจังใดกะ ของหูจักกันแล้วก็เป็นห่วงเลยเนาะ
แม่น
คันบ่หูจักแล้วเขาคงบ่ว่านะ
ดีใจละ แม่นแม่นขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮงเงินไหลนองทองไหลมาเด้ออ้นเด้อ
สาธุคือกันเด้อ
หักแพงกันคือเก่าเด้อแต่เฮาก็จะปะอย่าถิ่มกันได้
ปากบ่ถิ่มดอก
อืม อืมขอบใจ
ขนาดเกิด
อ่าวันที่
น้องเมฆอยู่แต่สวรรค์ยังยังไปเนาะนางตู่เลย
อืม วันที่สิบเอ็ดเด้อเพิ่นหังเฮ็ดวันเกิดแต่ว่าจักสิเฮ็ดซำใดแล้วพอได้เป่าเค้กซื่อๆแม่นวันที่สิบเอ็ดเดือนห้านี่แหละเพิ่นเกิด
เออ วันที่สิบเอ็ดบ่ อืมอืมอืมวันนี้วันที่อะไรเลย
แต่ละปีเฮ็ด มื้อนี้วันที่แปดบ่
แปด
แปดหรือเจ็ด
เก้าสิบสิบเอ็ดยังสามมื้อเนาะ
อืม ยังสามมื้อหากว่าสิเฮ็ดพอเป็นพิธีพอให้ขวัญเพิ่นมาแต่ว่า
เออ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 ผูกแขนอยู่บ่
คันสิเฮ็ดใหญ่ก็ ก็ว่าสิเฮ็ดผูกแขนน้อยๆนี่แหละให้เพิ่น
อืม เออ
นั่นน่ะนะแหละหากสิบ่ได้เฮ็ดใหญ่เอาแต่มื้อ
อืม
เน้นแถวนี่แหละ
คันข่อยยากตาเมฆแล้วก็สิให้ผัวแหละมา
เพราะว่า แม่น แม่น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 นั่นแหละอืมนั่นแหละแม่นแม่นขอบใจหลายๆเด้ออืมอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะน้องตู่พะวงแม่ไซขอลาไปก่อนเด้อขอบใจหลายๆสบายดีฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อให้น้องตู่แน่เนาะขอบใจหลายๆบ๊ายบาย
เด้อ เอาละ